สวัสดีจ้า ยายเห็นหลานดกจ้ะ เข้าไม้เก่าไม้เดิมเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า พิกัดกะบ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ยายมาตามหาหน่อไม้อีกเด้อจ้ะ ไปเฮ็ดถุงไว้จ้ะ ช่วงนี้เพิ่นออกเนาะจ้ะ มาหาเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยเดือนหน้ามันก็สิเบิดแล้วจ้ะ ยายก็เลยสิมาหามาเฮ็ดถุงจ้ะ เป็นมื้อที่สองจ้ะ เมื่อวานยายบ่ได้มาจ้ะ เฮ็ดอันหน่อไม้ถุงลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ วานนี่จ้ะ มื้อนี้ยายมาหาหน่อไม้อีกตามเคยจ้ะ ตามไปลุ้นกับยายจ้า พ้อแล้วจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดใหญ่ๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ อีกยอดหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง กะถ่ายทำกะยากแน่คือว่าละจ้ะพี่น้อง ผู้เดียวเนาะจ้ะ จ้ะ ยอดหนึ่งจ้า เลาะห้วยคูหินคือเก่าละจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะ เอาไปเฮ็ดไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ สองยอดจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้เสียมมาหนังดินเพิ่นเด้อจ้ะนี่ เป็นหนังดินจ้ะ ขาวๆ งามๆ เลยจ้ะนี่ ไปต้มหวานดีเลยจ้ะพี่น้อง เมืองเขากูเขาก็ได้คือเก่าจ้ะ ช่วงนี้หน่อไม้ออกเนาะจ้ะ หาไปเฮ็ดถุงไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงเห็ดวายก็มาหาหน่อไม้แล้วจ้ะ ไปอันถนอมไว้ถ้ากินเดือน 4 เดือน 5 เนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยายเอาบ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวยายจะขึ้นไปเอาเด้อจ้ะ บางทีพี่น้องหน่อไม้บงจะมีหลายแบบเด้อจ้ะ ชนิดเขียวจ้ะ ตัวนี้นี่ นี่จ้ะ ชนิดเขียวจ้ะ ตัวนี้ชนิดเขียวคือกันจ้ะ ขึ้นสูงพอดี อันตัวนี้สี่ยอดจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่นี่ สี่ยอดจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ สิได้บ่เนาะจ้ะ ยอดนี่ มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ไหนเอาหยากก็ยายก็สิบ่เอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ เหลือตาเพิ่นจ้า เพิ่นบ่เอาเนาะจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้ตลาดนัดเพิ่นหักไปต้มขายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็พอได้อยู่จ้ะ บ่แม่นว่าเพิ่นเอาเบิด เพิ่นหาแต่ยอดใหญ่ๆ เฮาเอาไปเฮ็ดถุงยอดจั่งใดก็เอาได้แม่นบ่จ้ะ เฮาก็เจียนออกเอา สองยอดจ้า เลาะห้วยกะน้ำเลิกจ้ะพี่น้อง เลาะทะโคกจะข้าวก่อนจ้ะ มันก็ยายว่าสิได้จักถุงเนาะจ้ะมื้อนี้ เป็นหน่อไม้โจดป่าจ้ะ เกิดธรรมชาติจ้ะ บ่แม่นหน่อไม้ปลูกเด้อจ้ะ ไผมาหาก็มาหาได้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มออกอยู่จ้ะ ไผเข้าก่อนก็ได้ก่อนเนาะจ้ะ ถืกโซนเพิ่นบ่หักก็พอได้หักอยู่จ้ะ คันถืกโซนเพิ่นหักก็บ่มีพอยอดเด้อจ้ะพี่น้อง เลาะตามห้วยคูหินจ้า ถ้าลุ้นต่อกับยายจ้ะ สองยอดจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นหักไปใหม่ๆเลยจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะเนี่ย นี่มันน้ำขี้เก่าเพิ่นละจ้า เพิ่นคือสิบ่หักไปอันเบิดดอกเนาะจ้ะ ยายก็เลยเห็นอีกยอดหนึ่งเนาะจ้ะนี่ ต่างคนต่างหาแหละเนาะจ้ะ พอได้กินได้อยาก นี่จ้ะ ยอดหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง กอหน่อไม้จ้ะ แต่ว่าเพิ่นหักไปหลายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่จ้ะ เพิ่นหักไปมื้อเช้านี่จ้ะ มื้อนี้ยายเข้าโซนบ่ถืกจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อเด้อจ้ะ ว่ายายสิหมานหรือบ่จ้ะ ยอดหนึ่งจ้า ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ จ้ะ ต่างคนต่างหาเนาะจ้ะพี่น้อง อีกยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้า สองยอดจ้ะ สามยอด นี่จ้ะ สี่ยอด ห้ายอดเนาะจ้ะ โอ้ เพิ่นหักเอาแล้วตัวนี้ ยายบ่เห็นนะ หายอดจ้ะ กอนี่จ้ะพี่น้อง หมุนละจ้า หมุนหายอดใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ยายแล้วก็สิได้ถุงกระเทียวหนึ่งเลยจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ก็บ่หมุนก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้า ฮ้อนจ้ะพี่น้อง หมุนป่าหน่อไม้ก็ฮ้อนฮ้อน นี่จ้ะ ยอดนี่เพิ่นก็เอาแล้วเนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้า มามื้อนั้นหลายๆ เลยจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้เพิ่นหักก่อนเนาะจ้ะ มื้อนั้นยายเอาไปสอบหนึ่ง หักคาเดียวบ่พอชั่วโมงจ้ะ จ้ะพี่น้อง อันหนึ่งจ้า เพิ่นเบิดมันก็สิเหลือตาเพิ่นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จะเบิดปานใดเนาะจ้ะ โอ้ บ่จ้ะ ยังเหลือตายอดใหญ่ๆ อยู่เด้อจ้ะนี่ บ่จ้ะ ยอดหนึ่งนี่จ้ะ เขาบ่สุชนปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ยอดนี่เพิ่นเอาแล้ว ยังยอดนี่จ้ะ โอ้ ยายหักหลุดลงเสือจ้ะ ยอดหนึ่ง โอ้ บ่ได้ บ่ได้ก็เบาเนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ โอ้ย จ้ะ ยอดหนึ่ง ตามมาเอานำยายอีกยอดหนึ่งจ้า นี่จ้ะ ยอดหนึ่ง จ้ะ ยอดหนึ่งจ้า แม่บ่ได้เอามีดเอาเสียมมาเลยจ้ะพี่น้อง มากับยายอีกจ้ะ ยายเห็นอยู่สองยอดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ สี่ยอดจ้ะ อีกสองยอดจ้า